สวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับดูเจ้าศรรามครับนกต่อว่านกต่อครับ นกกลุ่มว่านกกลุ่มครับนกหัดว่านกหัดครับไม่ต้องโกหกกันครับ นกต่อต้องใส่พเนียดต้องร้องครับไม่ใช่ดิ้นพวดพวดพวดอย่างเงี้ยครับนี่ครับดูเจ้าศรรามครับ จวดแต่เช้าครับ นี่ครับดูครับจวดแต่เช้าเลยครับวันนี้อากาศเย็นครับ ลมโยกนี่ยังครับตรงนู้นครับ ครับพายุว่าพายุเข้าครับ ไม่ต้องกลัวซื้อผมไปครับใส่พเนียดต้องร้องครับ ไม่ร้องโทรหาเลยครับ บางทีให้มันคุ้นหน้าก่อนครับค่อยเอาไปออกต่อครับไม่ใช่ อันนี้จะออกต่อมันนกมันที่ติดกล่องนานครับต้องเข้าใจหน่อยครับให้เวลามันหน่อยครับแต่ไม่ต้องกลัวครับซื้อจากผมไปนี่ ของผมต่อทุกตัวครับเช็คทุกตัวครับก่อนจะส่งครับ ต่อว่าต่อครับ ไม่ใช่นกใหม่ไปหลอกขายครับเราไม่เอาครับ มันเสียความรู้สึกครับ FC ชอบโทรหานกเขาใหญ่ลพบุรีได้ครับ ราคาว่าไปก็ เนี่ยดูลมครับ ลมโคตรแรงนะครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้ลมแรงครับวันนี้ นี่ครับเดินคลมนะครับเรียกไปครูไปครับนี่นี่ นี่นี่ ศรรามครับ รีบโทรเข้ามาเลยครับเช้าอดหมดนะครับ ของดีมากันแล้วครับ นี่ กุกเดียวครับตัวนี้ครับศรราม